สวัสดีทักทายยามมื้อแลงนะจ๊ะเด้อเพิ่งมาแต่ไร่แต่สวนแต่นา กลับไปเก็บผักเก็บหญ้ามาผลงานวันนี้จ้านี่ก็ผักกันจอง นี่ก็ผักอีแปะนี่ผักอีแปะ บางบ้านก็จะเอิ้นบ่คือกันเนาะ ผักกันจองอ่อนๆเลยจ้า ถั่วพู มะละกอ แล้วก็เห็ด เห็ดดินจ้า เห็ดรวม แล้วก็หน่อไม้ไร่ ผู้ใดอยากก็มาเด้อจ้าเด้อสิแกงหน่อไม้ไร่นำมื้อนี้แกงหน่อไม้ไร่ แล้วก็แกงเห็ด ตำหมักหุ่ง แล้วก็จะทำการลวกผักกันจอง พืชผักมีน้ำให้น้ำหน้าปลอดสารพิษ บ่มีพิษบ่มีภัยอิหยังแล้วก็จะแกงหน่อไม้ไร่ไปนำมื้อนี้ แกงเห็ดไปอีกพู้นน่ะ เป็นตาแซ่บมื้อนี้ พู้นน่ะ ผลงานวันนี้เด้อจ้ะเด้อเอามา ฝากเพื่อนๆยามมื้อแลงผู้ใดอยากมาเด้อจ้ะเด้อเนี่ย ผักกันจองก็งามงามอ่อนๆเลยจ้า หน่อไม้ก็ใกล้จะเบิดยามแล้วเด้อเนี่ยใกล้จะหมดแล้วหน่อไม้ บ่ค่อยออกล่ะ นี่คือผลงานวันนี้จ้า ไปไร่ไปสวนเหมือนเดิม เก็บผักปลอดสารพิษ มาทำกับข้าวกินเย็น ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า